เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันหลายคนนะคะ
ครับ
พอเข้าสู่ฤดูกาลที่เราบอกว่า
อือฮึ
ไม่ต้องดูแลป้องกันเรื่องโควิด สิบเก้า เหมือนเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา
อืม
ก็เลยทำให้เราเองค่ะเกิดความหละหลวมในการดูแลป้องกันตนเอง สิ่งสำคัญค่ะสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเรื่องของการล้างมือเป็นส่วนสำคัญค่ะ เพราะว่าการล้างมือจะช่วยชำระล้างนะคะ
ครับ
เชื้อโรคต่างๆที่ติดมากับมือไม่ว่าเราจะไปสัมผัสอะไรก็ตามค่ะ
อาใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปสร้างความตระหนักผ่านคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
ก็ต้องล้างมือ
แล้วถ้าเราออกนอกบ้านจะล้างมือยังไงล่ะ
กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้รับการ
อยู่ที่ไหนก็ต้องล้างมือ ล้างด้วยสบู่ ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ ล้างด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์